ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาให้มากู้มันนะคะเด้อทำไร่มันสำปะหลังนะคะ เอ่อก็ได้มี พ่อจ้อยนะคะพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยเพิ่นส่งแนวทางมาให้นะคะ ของเพิ่นเขา มาหลายปีแล้วเด้อค่ะเด้อจะเป็นตัวใดเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันงวดนี้เอาออกซื้อออกช่องนนทิยาเป็นงวดแรกนะคะ จะเข้าหรือจะใกล้เคียงกับบ่มีผู้ใดการันตีได้นะคะกับบ่เป็นการเสียเวลานนทิยากับสิพาไปชมเลข สูตรคำนวณของพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยไปนำกันเลยค่ะ เลขของเรานี่ จะเป็นข้างบน ชุดเด่นชุดเน้นเนี่ยอาจจะมีสามคู่นะคะ ข้างบนสาข้างบนหกกับชุดล่องนี่สามก็จะเป็นหกนะคะ แต่ว่าของเพิ่นเนี่ยจะบ่ให้กลับนะคะเด้อเลขของพ่อจ้อยนี่ไม่จำเป็นต้องกลับนะคะ บางครั้งกับเข่าบน บางครั้งกับเข่าล่าง บางงวดกับเข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ตามประวัตินนทิยาถามพ่อแล้วว่า สูตรคำนวณของเรานี่เฮ็ดมาก สี่สิบปีแล้วนะคะ อาจารย์จ้อยนี่สี่สิบปีแล้วตามประวัตินนทิยาสอบถามนะคะ เขาแทบทุกงวดนะคะ แล้วก็บ่จำเป็นต้องกลับ เพียงแต่ว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างแยกกันนะคะบ่มีว่ากระล่างกระโดดขึ้นบนบนกระโดดลงล่างบ่ใช่นะคะ แล้วเลขก็บ่จำเป็นต้องกลับ แต่ว่าจะมีข้างบน โตชุดเด่นสามแล้วก็ชุดร่องสามนะคะ ข้างล่างกับชุดเด่นสามชุดร่องสามคู่คือกันนะคะ เพียงแต่ แยกให้แล้วก็บ่ต้องกลับนะคะค่ะบ่เป็นการเสียเวลานนทิยาก็สิให้ เขาไปฟังเสียงสนทนาระหว่างอาจารย์จ้อยหรือคุณพ่อจ้อยนะคะส่งแนวทางมาให้ไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ
เนาะครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีนนทิยามันบอกครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ครับครับผม
เอ่อ
เอ พ่อได้ลง ลงช่องน้องเดียวเราได้ล่ะอันที่ลงไอ้นั่นนนทยาได้พอหอย
ได้ค่ะได้ได้ค่ะ ก็เอาเสียงพ่อนี่แหละค่ะ
โอ้ครับ ครับตั้งชื่อว่าอันพ่อใหญ่จ้อยได้แล้วครับ
ค่ะนนทิยากับลงว่าอาจารย์จ้อยนะคะ
ครับพ่อ
ค่ะ
พ่อพ่อจ่อยวางสิ <laughs>
<laughs>
เอาเอาข้างบนเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะข้างบนค่ะ
ศูนย์หนึ่งห้าครับ
ศูนย์หนึ่งห้า
ครับดึงเด่นศูนย์กับหนึ่งครับ
เด่น ศูนย์กับหนึ่งค่ะ
ครับตัวเดียววิ่งหนึ่งครับผม
วิ่งหนึ่ง
ครับเลขชุดมีหกชุดครับมีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดครับ
หนึ่งห้า หนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่งแปด
หก หนึ่งแปดค่ะ
ครับชุดล่องครับผมศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกครับ
ล่องศูนย์ห้า ศูนย์หก
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หก
ศูนย์สาม
ศูนย์ห้าศูนย์หก
ค่ะศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หก
ครับ ฝากเลขสามตัวชุดเดียวนะครับได้ไอ้สี่หนึ่งห้าครับ
เลขสามตัวมีชุดเดียวคือสี่ หนึ่งห้า
ครับผมไอ้ที่พ่อมัก พ่อจ้อยมักที่สุดเเลขบนงวดนี่คือหนึ่งห้านะครับขีดเส้นใต้หนึ่งห้า
เน้นหนึ่งห้ามันบ่ค่ะ
ครับผมข้างล่างครับต่อไปครับนนทิยาครับข้างล่างครับสองห้าแปดครับเด่นครับ
สอง ห้าแปด
ครับดึงเด่นห้ากับแปดครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับไปวิ่งตัวเดียวครับแปดครับผม
วิ่งแปด
เลขชุดนี้แปดหนึ่งแปดสองแปดห้าครับ
แปดหนึ่ง แปดสอง
แปดสอง
แปดห้าค่ะ
แปดห้า ชุดล่องมีห้าหกห้าแปดห้าเก้าครับ
ล่องนี่ก็เป็นล่างคือกันแม่นบ่ค่ะ
ครับข้างล่างครับผม ก็ฝากชุดเดียวนะครับแปดห้าครับข้างล่างครับให้ ท่านผู้ชม ต้องของเอ่อนนทิยานี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับแปดห้าชุดเดียวครับผม
พ่อ
ต้องเล็บ
พ่อลูกจดบ่ทันค่ะชุดล่องนี่
ครับผม
ยังจำบ่ได้เลย
ครับผมห้าหกห้าแปดห้าเก้า
ห้าหกห้าแปด ห้าเก้า
ห้าเก้า ครับผม
ชุดล่องนี่ก็เป็นล่าง
ครับผม
ตรงนี้ก็เป็นล่าง
ครับไอ้
แล้วนี่เป็นบน
ชุดเดียวนะครับแปดห้าครับ
อ๋อเน้นเน้นตัวเดียวคือแปดหามันป่ะค่ะ
ครับผมไอ้ท่านผู้ชมช่องของไอ้นนทิยานี่ไปซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไว้เลยครับผม
ข้างบนนี่เน้นหนึ่งหาข้างล่างนี่เน้นแปดหามันบ่ค่ะน้องที่ยาเข้าใจถือบ่
ครับผม แปด แปดห้าครับแปดห้า
อ๋อแปดหาเน้นแปดหาข้างล่าง
ครับผม
ข้างบนนี่เน้นหนึ่งหา
ครับผม
เดี๋ยวนนทิยาขอทวนเลยเด้อค่ะเด้อเลขข้างบนนี่
ครับผม
พ่อให้เลขวิ่งเลขแลนคือหนึ่งตัวเดียวมันบ่ค่ะ
ครับผม
หนึ่งตัวเดียวแต่เลขเด่นมีศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
เลขสามตัวพ่อให้สี่หนึ่งห้า
ครับผม
เลขสองตัวให้หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งแปดเน้นที่หนึ่งห้าตรงกันบ่ค่ะ
ตรงกันครับผม
เราชุดร่องของข้างบนนี่ก็คือศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สาม
ถูกต้องครับผม
แล้วเลขข้างล่างเลขข้างล่างนี่พ่อก็ให้เลขเด่นมีสองมีห้ามีแปด อ่า
ครับ
เด่นห้ากับแปดเลขวิ่งสำหรับผู้ใดมักวิ่งก็คือแปดตัวเดียวมันบ่ค่ะ
แม่นครับ
อ่าจับคู่ให้ก็จะมีแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าเน้นที่แปดห้าตรงกันบ่ค่ะ
ตรงกันครับผม
ชุดล่องของข้างล่างก็คือห้าหกห้าแปดห้าเก้า
ครับตรงกันครับ
ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็หมดแล้วมันบ่ค่ะของของพ่อจ้อยนี่นะคะเนาะ
หมดแล้วครับมีเท่านี้แหละครับ
ค่ะน้องยายาค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ส่งแนวทางมาให้ทางช่องของเฮานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์จ้อยหรือพ่อจ้อยนี่นะคะเพิ่นให้งวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกห้าเลขข้างบนนะคะเลขตั้งหลักมีศูนย์มีหนึ่งมีห้าเลขเด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะเลขวิ่งผู้ใดมักวิ่งคือหนึ่งตัวเดียวนะคะข้างบนเลขสามตัวพ่อเพิ่นจับคู่ให้ก็มีสี่หนึ่งห้านะคะ เลขสองตัวหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดเน้นที่หนึ่งห้าหางเดียวเด้อค่ะเด้อชุดล่องก็จะมีศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สามนะคะสำหรับข้างบน แต่เทิบมาฟังนี่จะเป็นข้างล่างนะคะเลขตั้งหลักก็จะมีสองมีห้ามีแปด ตัวเด่นก็มีห้ากับแปดเลขวิ่งสำหรับผู้ใดมักวิ่งคือแปดตัวเดียวนะคะข้างล่าง จับคู่ให้ก็จะมีแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าเน้นที่แปดห้านะคะเด้อเถิบลงมานี่ก็จะเป็นชุดร่องของข้างล่างนะคะห้าหกห้าแปดห้าเก้านะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางของอาจารย์จ้อยหรือพ่อจ้อยนะคะเพิ่นเอามาลงซื้อลงช่องของนนทิยาพารวยนี่เป็นงวดนี้งวดแรกนะคะเข้ากับค่อยมาติดตามน้ำกันว่าจะใช่หรือใกล้เคียงนะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโชคโชคมันมันค่ะสวัสดีค่ะ